เอาละครับหนึ่งหมื่นนะครับไม่ใช่น้อยๆครับคู่นี้ โอ้โห โอ้ใครจะเป็นมวยกว่ากันครับโอ้โหแข้งซ้าย แม่ โอ้ยแม่แกลุยเลยครับอิสระอิสระลุยเลยครับกะเก็บเร็วว่ากันเถอะเออดูจะเก็บ เพชรนิคมได้ไหม อย่ายุบอย่าช็อตก่อนก็แล้วกันนะครับ ทางด้านอิสระ เพราะว่าเพชรนิคมแกห้ายกแกได้ตลอดอยู่แล้ว อ่ารายนี้ เอาละครับแลกแข้งกัน
ทุนการศึกษา
โอ้
หนึ่งหมื่นต้องห้ายกอยู่แล้วล่ะค่ะถึงไม่ถึงเราไม่รู้นะคะ
บาทาลูกพักเข้าไปแล้วดูต่อยครับเพชรนิคม เอาละครับตัวออกมาครับอิสระ โอ้ยดู ปอหนุ่ย ปอหนุ่ยมาแล้วปอหนุ่ย โอ้โหดูครับต่อยต่อย ยัดซ้าย เอาละครับ ตีซ้ายโอ้โห เพชรนิคมตอนนี้โดนหน่อยโดนเข่า เจ้ายังตั้งรับไม่ได้ ยังโดนเข่าของอิสระอยู่ขวาเข้าไป ซ้ายเข้าไปขวาอีกทีหนึ่งโอ้ ดูครับแม่โดนเยอะแต่ว่ายังอยู่ได้ครับ โดนเยอะแต่ยังอยู่ได้ครับเพชรนิคม แม่อิสระอย่าอย่าหมดก่อนก็แล้วกัน โอ้เพราะว่า แม่ดูครับเข่าโอ้โดนเยอะครับ เพชรนิคมโดนพายุเข่าเข้าไป แต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ โอ้ โอ้ยนะครับ แลกมันแลกศอก แลกเข่า เอาโห อาจารย์ชาตรีแยกออกไป เอาละครับเสียบซ้าย เทเท โอ้ อย่าลุกช้าอย่าลุกช้า เอาแล้วโดนเตะยัดซ้ายเอา อยู่ข้างล่างได้ เอาละครับ เดินต่อครับมาเพชรนิคมแรกมา ต่อย โอ้โห ดูครับ
ยกที่สองครับยกที่สองครับหนึ่งหมื่น
ยกที่แล้วนี่ ทางด้านเพชรนิคมโดนเข่ามายกนี้อะไรจะเกิดขึ้น โดนแต่ว่ายังอยู่ได้นะครับเพชรนิคม เอาละครับ แลกมา เอาละครับแข้งขวาไปเข่าซ้าย เอาแข้งขวาเอาขวาอีกทีหนึ่งเตะขวาเข้าไปต่อยขวาเอาแล้วเริ่มมาแล้วครับเพชรนิคมเริ่มฉายแล้ว เอาละครับเพชรนิคมเดินต่อยซ้าย ขวา เตะเอาแล้ว ยกนี้อิสระยังตีเขาไม่ได้ครับ ยังขวางอยู่ขวางอยู่ เอา เอาละครับเพชรนิคมเดินต่อเอาเตะขวาไปขวา โอ้โห ถ้าทรหดไหวจะดีกว่าแลกหมัดแลกศอก เตะต่อยลำตัวโยนเข่า เอาละครับดันเข้าไปตีเข่าซ้าย อ่าอิสระโอ้ เพชรนิคมต่อยขวาต่อยขวาทีนึง ฝันศอกตีเข่าโต เอาละครับ
โอ้โห
คุณหมอ
คุณหมอครับคุณหมอขา
เออ
วันนี้ผู้ใหญ่เตี้ยวิสุทธิ์คำก้อนแบบนี้ทับฟ้านพรักษ์ยิมทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัด
โอ้
หินลาดแสนตอพี่บูลกับพี่น้องค่ะ
แม่ลูกนี้ฉายชุดเดียวจบเลยครับ เพชรนิคมออุดดี้ โอ้อ้าวดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับ อ้าวขอโทษคุณพี่ขอโทษพี่ โอ้เอาละครับ ดู
ไกลหัวใจไผ่ตรงบอกไกลหัวใจ มายังยกสอง
เอาละครับไผ่ทองเดินเข้าไปต่อย จ่าปุ๊จ่าปุ๊ เอาละครับไผ่ทองแก พละกำลังไม่ต้องห่วง เดินกดบี้เข้าไป ให้จ่าปุ๊หมดให้ได้ว่างั้นเถอะ
อ่าไม่รู้ใครจะหมดกว่ากันนะ
เออ
สิ่งก็ควรมาแต่ละคน
เขาไม่หมดเราก็หมดนะ
อ่า
จับขามา
ใครจะเหลือเยอะกว่ากันไผ่ตรงแดงสาวปุ๊น้ำเงิน ยกสองสองหมื่นสอง ดูกันให้ชัดๆ
เอาแล้วต่อยขวาเข้าไป ไผ่ทองเตะซ้าย
โอ้โห
ไผ่ตรง เดินเข้าไปอีก ทีขวาเดินขวา
อาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยแจกหรือยังอาจารย์หนุ่ย
เอาละครับเอาคืนแล้วไผ่ตรง โอ้ จ่าผู้อย่าหมดนะเออห้ามช็อก ห้ามยุบนะครับจ่าผู้ ช็อกเมื่อไหร่ได้เรื่องเอาจับมา จับมา ตี เอาละครับเดินต่อครับไผ่ตรง เดินเข้าไป
ยกที่สองสามหมื่นสอง
ต่อยลำตัว
ไผ่ตรงแดงจากปุ๊น้ำเงิน
จ่าผู้ขวางเอาไว้
โอ้ทุกคนต้องยืนนะคะท่านผอคะต้องยืน
เดินต่อครับไผ่ตรง ไม่มีถอยรายนี้เดินอย่างเดียว โอ้ต่อยลำตัวเตะซ้าย
ใครจะเหลือเยอะกว่ากัน
เอาละครับ
ในการกลับมาซีซั่นนี้
เอาละครับ จ่าปุ๊
ผู้มวยย้อนยุค ประเดิม นัดปฐมฤกษ์ที่หินลาดแสนต่อยุคซีซั่นนี้
เอาไผ่ตรงเดินเดินอย่างเดียวเดินต่อครับ เดิน ขามาแทงแทงซ้ายเตะซ้าย
โอ้โห
โอ้เอาละครับ
โอ้โหถูกใจถูกใจ
จ่าปุ๊ จ่าปุ๊ห้ามหมด
ถูกใจถูกใจ
อ๋อหมดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจ่าปุ๊
ห้ามบอลทั้งคู่พี่เลี้ยงต้องลองลองลอง
เอา ละครับ
ลองเชียร์ด้านล่างนะนะ
เอาไผ่ตรง ดูครับไผ่ตรง ไผ่ตรง
จ่าปุ๊น้ำเงินไผ่ตรงแดง
จ่าปุ๊เอาครับคนละที
ดูสิว่าถ้าจบยกสองนี่จะมียาฉีดจากคลินิกไหนมั่ง
เออ เอาเดิน
เตรียมทำงาน
ไผ่ตรงขยับต่อไป เตะซ้าย จ่าปุ๊ตั้งรับอยู่ ต่อยขวา จ่าปุ๊ ถีบเข้าไปครับไผ่ตรง เอาแทงตีเข้าซ้าย คู่นี้ นับยกนะครับท่านผู้ชม เดินเอาละครับแข้งขวาไป
เสียงกองเชียร์ให้กำลังใจหน่อย
เอาละครับเดินต่อไปครับ
ยกที่สาม
ทางด้านไผ่ตรงสอเพชรสุวรรณเดินจ่าปุ๊เตะขวาต่อยขวา เอาละครับ เสียเหลี่ยมเสียทรงเล็กน้อยเดินต่อครับ รวบเอวตีตีเข่า เดินต่อไป ขยับมาตีเข่าซ้าย เอาละครับ จ่าปุ๊ ตีเข่าขวาคืน เอาละครับไผ่ทองเดิน
โอ้
ในในล็อกเอว โอ้ยกสามนะครับยกนี้ ไผ่ทองสอเพชรสวรรค์ยังคงเดินเหมือนเดิมเจอแข้งขวาของจ่าปุ๊ จ่าปุ๊รัดล็อกเกาะ เกาะแล้วดันเอาไว้
โอ้ แต่ก็
เอาละครับไผ่ทองเดินปัดลำตัว
ยกสามยกสาม
ต่อยขวาลำตัวต่อยขวาที่หน้า เอาแล้วไผ่ทองตีเข่าซ้าย อ้าวแยกก่อนแยกก่อน
ยกสามยกสามสามหมื่นสองไปกับ
เอาละครับอย่าพูดเตียงเข้าขวาเข้าไป ไผ่ทองดันดันเข้าเชือกโดนเข้าขวาจากผู้อีกทีหนึ่ง ไผ่ทองยังคงเดินต่อครับ ต่อยขวาต่อยขวาตีเข้าขวาเข้าไป โอ้ ได้มาอีกชุดหนึ่ง ไผ่ทอง เดินช้าลงนะครับอ้าวจ่าปุ๊กลับมา โอ้โห
โอ้
เริ่มลุกช้า
เป็นการการกลับมาอีกครั้ง
ต่อยเข้าไปจับมา ดันเข้าไปดันเข้าไปจ่าปุ๊ดันเข้าเชือก โอ้
โอ้
โดนลุกช้าโดนนับแล้วครับโอ้
ยกสามนะคะ
โอ้ไผ่ทองโดนนับแล้ว เอาครับจบไม่จบ
แต่ก็ถือว่าชื่นชมนะคะยังไงก็ทำหน้าที่
อ่า อ้าว จบไม่จบ
ให้ดีที่สุดละ
จ่าปุ๊เตะขวาต่อยขวา โอ้โห
อย่างที่รายการขึ้นมาเพียบโยนี่จาบุ
เอาละครับ จ่าปุ๊ออกลีลาแล้วตอนนี้ เออ
ชื่นชมหัวจิตหัวใจของไผ่ตรงด้วยนะ
เออนี่
โอ้ ราคามาก่อนไม่เป็นไร เอายกสี่ครับไผ่ทองแดงจากปุ๊กน้ำเงิน
เอาละครับไผ่ทองยกนี้มีอะไรมาโต้จ่าปุ๊บ้าง เอาละครับ
ยังไม่แน่นะ ยกสี่
เอาละโดนเข่าขวาของจ่าปุ๊
ปา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ไหม
ยังไม่ละความพยายาม
ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จก็มักจะอยู่ที่นั่นแหละเอา จ่าปุ๊ จ่าปุ๊ตอนนี้เล่นแล้วเล่นแล้ว
ทีมทีมงานโปรโมเตอร์สิบเก้าสิบเก้าพฤษภามาเบิ่งมาชมน้ำเนี่ยอย่าลืมบรรจุครูพิเศษไปน้ำเด้อท่านรองเด้อ เสียก่อน นี่สิบเก้าพฤษภา ทางฝั่งคำก้องสิรินธร
เอาละครับ เอาละครับไผ่ตรงก็ เริ่มจะไม่เดินแล้วว่างั้นเถอะอ่า เออสงสัยจะหมดน้ำข้าวต้มนะ
เออ มีหัวจิตหัวใจน้ำใจนักกีฬานะคะ
โอ้เอาละ
น้ำใจนักกีฬาครับดีแล้วค่ะทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับไผ่ตรงคร
จามุกัตัญญูกาลุวะ
บ เฮ้ยจะเป็นรายต่อไป
วันที่สิบเก้าหาให้จ่าพุด้วย
อ๋อ หายจากผู้ด้วยหายจากผู้ด้วยสิบเก้าคำป้อมสิรินธร
เออ อ้าว
ทีมงานท่านรอง
นี่ อ้าว
อ่า
เอออ้าวอ้าว
ชื่นชมชื่นชมไผ่ตรงด้วยนะครับและทีมงาน
อ้าว น้ำดื่มดื่มได้นะ ไม่ใช่น้องแอมนะ <laughs> น้ำดื่ม
มันสิ